คันนี้ล้มนี่ทุกคน แม่ เนี่ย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 โอ้ย ดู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  มากัดอยู่ใต้สะพานครับโอ้ย โอ้ย คันหลุดไปเลย นู่น โอ้ยโตโตโต ดูโอ้ดู แม่น่ากินสุดๆไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ หลังจากหายป่วยเราก็มาลุยกันนะครับวันนี้พาทุกคนมาปักเบ็ดปลาชะโดเนาะ มีเบ็ดมาสิบคันครับเหยื่อ ใช้เป็นลูกปลานิลนะ ลูกปลานิลไซส์ประมาณฝ่ามือครับเนี่ย หมายก็คลองนี้เขาเรียกว่าคลองอะไร คลองบ้านชำลากเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปลุยกันครับโดนไม่โดนได้ไม่ได้คลิปนี้ เหยื่อเราจะเกี่ยวบริเวณ หลังของปลานะครับแล้วก็เบ็ดของเราเป็นเบ็ดคู่เพราะฉะนั้นเหยื่อปลานิลตัวไม่โตแบบนี้เราจะเกี่ยวหนึ่งตาแล้วก็ห้อยไว้หนึ่งตาครับ จากนั้นเราจะมีปลายเชือกเนี่ยห้อยมาที่โคนคันเนาะ เราจะผูก ไว้กับริมตลิ่งอีกหนึ่งทีครับ กันปลาดึงคันหลุดเนาะเชือกจะได้รั้งไว้อยู่นะครับ อ่ะลงเรียบร้อยแล้วครับคันแรก คันสุดท้ายเราลงแล้วนะครับนี่ทั้งหมดสิบคันนะ ช่างณเดชปักตอนเที่ยงวันเลยนะครับตอนปักเนี่ยแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเราจะมากู้ครับเดี๋ยวช่วงเย็นมาเจอกันโดนไม่โดนครับผม รอบเย็นมากู้เบ็ดกันครับคันนี้ได้ยินเสียงเลย อุ้ย ดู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 กัดครับกัดกัด แม่ ปักเลาะมาตามคลองเรื่อยครับ มาถึงจุดใต้สะพานนี่ โอ้ยคันนี้น่าจะโดนนะทุกคน เนี่ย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 อุ้ย ดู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  อุ้ย มากัดอยู่ใต้สะพานครับโอ้ย ชะโดชะโด ดูนะ โอ้ย โอ้ยติดหน่อยเดียวติดหน่อยเดียว แม่ทีเด็ดใต้สะพานครับ ขึ้นบกให้ได้ก่อน โอ้ย โอ้ยชา นี่ อือหือ ประมาณสัก ไซส์ น่าจะโลกว่าๆถึงสองหรือเปล่าไม่รู้นะ เอา แม่นึกว่าจะไม่โดนซะแล้วครับ นี่ โอ้โห นี่ครับ แม่ คันนี้เหยื่อหมดไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตัวช่างณเดชเลยมีลูกปลาดุกนะเลยเอามาเกี่ยวไว้ครับ รอบเย็นกู้กันได้หนึ่งตัวทุกคนเดี๋ยวกลับไปชั่งชะโดตัวนี้กันครับ เท่าไหร่ อู้ประมาณสองโลครับเนี่ย น่าจะสองโลพอดีพอดีอะเนาะ อ่ะก็เดี๋ยว ช่วงค่ำๆเนี่ยจะพาไปดูสักรอบนะครับเพราะว่าจุดใต้สะพานที่ได้ตัวนี้มาเนี่ยมันยังมีปลาขึ้นอีกเหมือนจะมีตัวอีกครับผม ก็ช่างณเดชย้ายเบ็ดมาที่ใต้สะพานหลายคัน เดี๋ยวรอบค่ำไปดูกันครับ มาครับผมมากู้เบ็ดรอบค่ำกัน คันนี้เหยื่อปลาดุกนะ ยังไม่โดนครับ จุดใต้สะพานจุดนี้นะครับที่ได้ตัวไปเมื่อเย็นนะ เหยื่อยังอยู่นะรอบค่ำ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็เหยื่อยังอยู่ครับ คันนี้เหยื่อปลาไหลครับ ยังไม่โดนนะทุกคนรอบค่ำกู้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ค่ำคืนเนาะแล้วเดี๋ยวเช้ามากู้กันอีกรอบนึงครับผม ก็มากู้เบ็ดกันครับรอบเช้า ที่เด็ดใต้สะพานครับคันนี้ล้มนี่ทุกคน เฮ้ย ยังอยู่หรือเปล่า ดึงคันล้มเลยครับ ดูนะมาลุ้นด้วยกัน แม่ อุ้ยพันพันถุงขยะ อุ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ปลาครับ งู โอ้ โอ้ตัวเบลเลอร์เลยทุกคน เดี๋ยวนะ แม่ตกใจหมดตอนแรกนึกว่าปลาครับ เดี๋ยวนะ อุ้ย ขนลุกเลย เนี่ย แต่ว่าน่าจะตายแล้วนะครับผม งู งูหัวกะโหลกโอ้มันกินไปเหยื่อครับ แม่รอบเช้ายังไม่โดนนะหมานงูซะแล้วครับนี่ มาต่อที่คันนี้นะทุกคน คันนี้คันถอนเลยครับ เนี่ย คันหลุดไปเลย อุ้ย ดูครับเรามัดเชือกไว้กับ กอหญ้านี่ นี่ อุ้ยตัวยังอยู่หรือเปล่านี่ อุ้ยเหมือนจะอยู่เหมือนจะอยู่ เหมือนจะมีดึงครับ อยู่เปล่า อุ้ยอุ้ยอยู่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  อยู่ครับ คันนี้อยู่ นู่น อุ้ยโตโตโต ดู โอ้ยใหญ่ครับ แม่ดึงคันถอนเลยทุกคน ดูนะ อุ้ย อุ้ยคันหักเฮ้ย อุ้ย มาโดนของใหญ่รอบเช้าครับโอ้โหใหญ่จริงใหญ่จริง นี่ ดูครับทีเด็ดใต้สะพานนี่ โอ้ตัวนี้น่าจะเกินสามครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลย ดึงขึ้นแล้วคันหักเลยนี่ทุกคนแต่ว่ายังอยู่กับเชือกนะ แม่เด็ดครับ ดู เนี่ยดูเทียบกับมือ แม่ คันนี้เหยื่อลูกปลาไหลนะ เหยื่อเด็ดครับถ้า ลูกปลาไหลนี่ จัดแล้วครับอีกหนึ่งตัวเนาะเมื่อวานได้ตัวหนึ่งเมื่อวานเย็นครับ เอา เช้ามาโดนของใหญ่ครับผม อ่า เรียบร้อยครับนี่ ตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยวกลับไปบ้านครับไปชั่งตัวนี้กันเนาะไป หนักเท่าไหร่ครับตัวนี้เมื่อวานเย็นสองโลนะ ตัวนี้นี่ต้องเกินครับ ใหญ่ฝตากิโลหาย นี่ โอ้สี่โลฟาครับผม ประมาณสี่โลสามอ่ะ เมื่อวาน สองโลเช้านี้สี่โลสามหกโลฟานะครับชะโดคลิปนี้ มาชมความใหญ่สักทีนะนี่ สี่โลสามครับตัวนี้ ไม่ ใช้ได้ครับ นี่ คลิปนี้ได้กันสองตัวนะทุกคน เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชะโดเนี่ยเอาไปทำเมนูเนาะจะไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ครัวพื้นบ้านของเราวันนี้นำเสนอเมนูห่อหมกปลาชะโดนะครับ เรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะนี่ปลาชะโดเนี่ยคุณยายแล่เอาแต่เนื้อนะครับจากนั้นใส่ไข่ใส่ เครื่องแกงกะทิครับ ใส่ผงปรุงรสผงชูรสน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาเนาะ จากนั้นเราจะมาเริ่มการกวนครับผม กวนทุกอย่างในนี้ให้เข้ากัน จากนั้นเติมกะทิครับ เติมกะทิเสร็จแล้วเราก็กวนอีกครับผม ห่อหมกนี่ข้อสำคัญคือการกวนฮะ กวนหนักๆกวนเยอะๆครับ กวนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะยายจากนั้นใส่อะไรครับ
ใส่ใบมะกรูดจ้ะ
ใบมะกรูดซอยใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็กวนอีกใช่ไหม
จ้ะ
หัวใจสำคัญของห่อหมกนี่คือการกวนนะทุกคน หลังจากผ่านการกวนแบบหนักๆนะครับ เท่านี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะยาย
จ้ะ
จะได้เป็นเนื้อที่พร้อมสำหรับมาทำห่อหมกครับนี่ มันจะเหนียวแบบนี้เลย ถ้ากวนไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวเวลานึ่งมันจะมีน้ำละละมันจะคายน้ำเยอะนะยายแต่ถ้าเรากวนถึงๆเนี่ยเดี๋ยวพอนึ่งปุ๊บมันจะสะเด็ดน้ำเป็น
จ้ะ
ก้อนห่อหมกอย่างสวยเลยครับอ่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาห่อกันครับ ผักที่เราใช้วันนี้เนี่ยใช้ใบอะไรยาย
ใบยอจ้ะ
อ่าห่อหมกปลาชะโดกับใบยอนะครับ ดูคุณยายห่อนะนี่ จับจีบให้ดีครับให้สวยงามนะยาย
จ้ะ
งานฝีมือเนาะ <laughs> อ่า ได้แบบนี้แล้วก็ จะใช้ไม้กลัดใช่ไหมยาย
จ้ะ
แทงเข้าไหมเปลี่ยนอันเปลี่ยนอัน <laughs> ได้แล้วครับ หนึ่งห่อ ดูเนื้อห่อหมกคุณยายครับสวยงามนี่ ระหว่างคุณยายห่อช่างณเดชน์ก็มาเตรียมไฟนะครับตั้งน้ำไว้รอเลย อ่า จากนั้นก็เอาขึ้นหนึ่งนะยาย
จ้า
แล้วก็ปิดฝารอสุกเนาะ
จ้า
เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
เสร็จแล้วจ้า
อ่ะไหนลองแกะดูกันครับ สุกแล้วนะห่อหมกของเรา โอ้ ดู แม่น่ากินสุดๆไปเลยครับ ห่อหมกปลาชะโดนะทุกคน เวลาเรากวนถึงๆเนี่ยเวลานึ่งแล้วมันจะสะเด็ดน้ำสวยๆแบบนี้นะยาย
จ้า
คุณยายลองชิมนะ แม่ ร้อนๆครับ <laughs> เป็นไง <laughs> เยี่ยมไหม
เยี่ยมจ้ะ
ก็ชะโดเนี่ยเป็นปลาที่เนื้อจืดนะยาย
จ้า
เพราะฉะนั้นเอามาทำได้ไม่กี่เมนูเนาะที่ทำแล้วอร่อยอย่างห่อหมกเนี่ยอร่อยใช่ไหมยาย
จ้า
แล้วก็ทำพวกปลาเค็มปลาส้มปลาหวานอย่างเงี้ยนะ
จ้า
ลวกจิ้มอีกอย่างหนึ่งก็เด็ดเนาะสำหรับชะโดนะครับ ถึงจะไม่อร่อยเท่าปลาช่อนแต่ก็ทำออกมาแล้วพอกินได้นะยายเนาะ
จ้า
อ่ะถ้าชอบคลิปล่าชะโดแบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะยาย
จ้า
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
บายบาย